ไม่มีคำไหนบรรยายให้เราเข้าใจมากกว่า
แดนว่างๆทำกับข้าวให้เรากินบ้างนะ
ครับ
ไม่บอกกันเลยเนี่ยต้องตามง่ายละ อ้าว นี่มันพ่อหนุ่มเน็ตไอดอลสายฟ้าแลบนี่
ฟ้าแลบอะไรพี่
ไม่รู้ซะแล้วนี่ไง
โอ้โห ทำไมพี่รันนากับพี่ชูเขาทำแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยพี่พันน่ารักดีออก ดีนะเผลอๆได้กลับมาฮอตอีกไม่ชอบเหรอ
คือผมว่าผู้ชายทำอาหารผมว่ามันไม่แมนน่ะผมไม่ได้อยากเป็นเชฟพี่ผมอยากเป็นดารา
โอ๊ยไม่เห็นเกี่ยวเลยอ่ะ
อ้าว อยากเป็นดาราไม่อยากเป็นเชฟเชฟก็ดีนะ
ดารา อยากเป็นดาราด้วยอ่ะ
น้องแดนเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิติดแตกมั้ง เป็นซุปตาร์
อ้าว แล้วนี่แดนเขาไปไหนอ่ะก็นัดกันตรงนี้นี่
จะไปรู้เหรอ เฮ้ยโทรศัพท์ฉัน เฮ้ยโอ้
ตายแล้ว
มังกร
พี่มังกร คือ หนูขอโทษนะคะ
มังกรเราขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจอะ
ไม่เป็นไร คราวหลังก็ระวังกันแล้วกัน เป็นห่วงโทรศัพท์เจนนี่ดีกว่า
เจนนี่ฉันขอโทษนะขอโทษจริงๆ ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่างเลยนะ ขอโทษนะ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 
ไม่รู้จะคุยอะไรพี่ต่อแล้วใช่ป่ะ พี่มันก็ไม่ใช่คนโปรดแล้วนี่เนาะ
พี่ยังเป็นพี่ที่สำคัญสำหรับหน้าเสมอนะคะ แต่ว่าตอนนี้ น่าคิดว่าน่าเข้าใจแล้วค่ะ ความแตกต่างระหว่างคำว่า ปลื้มกับคำว่ารัก
พี่รู้ตั้งแต่วันที่พี่เจอเพื่อนมารีน่าคนนั้นแล้วค่ะ
พี่แม็ก นี่ พี่หลอกให้หน้าแบไตอีกแล้วเหรอ
เป็นสาวแล้วนะเราอะ รู้จักความรักกับเขาแล้วด้วย พี่ว่า เรื่องนี้พี่ช่วยได้นะ
โปรนี้น่าสนใจดีนะซื้อเครื่องใหม่แถมแพ็กเกจสุดคุ้มด้วย วันก่อนมังกรก็เพิ่งซื้อไปเอง
เหรอ งั้นแล้วแต่แพลวเลยเจนนี่ยังไงก็ได้
สนใจสมัครบริการ Mobile Care ด้วยไหมคะ ถ้าเครื่องมีปัญหาเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้โดยไม่ต้องรอซ่อมค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
สมัครเลยก็ได้นะ เดี๋ยวฉันออกให้เอง เอาน่าถือเป็นการไถ่โทษที่ฉันทำมือถือเธอตกน้ำแล้วกันนะ
ก็ได้
ค่ะ สมัครค่ะ
งั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่แม็กเอาเบอร์ผมมาจากไหนครับ มารีน่าให้เหรอครับพี่
นี่เรายังไม่ได้คุยกับมารีน่าดีๆเลยใช่ไหม ตั้งแต่วันนั้นอะ
ครับ แล้วเขาเล่าให้พี่ฟังทุกเรื่องเลยเหรอครับ
ก็เป็นพี่น้องกัน มีอะไรก็ต้องปรึกษากันได้สิ
พี่น้องอะครับ พี่หมายความว่าไงครับเนี่ย
ตอนเด็กๆเนี่ยน้องปราบภัยเคยปลื้มฮีโร่ตัวไหนบ้างไหม
ก็เคยครับ ผมชอบซูเปอร์แมนนะพี่
แล้วน้องเคยอยากจะเป็นแฟนกับซูเปอร์แมนหรือว่าอยากจะแต่งงานกับซูเปอร์แมนบ้างไหม
ไม่ครับไม่ ผมแค่ปลื้มเฉยๆครับ
แค่ปลื้มเฉยๆแยกออกแล้วใช่ไหม
ครับ
ว่าอะไรที่เขาเรียกว่าปลื้มแล้วก็อะไรที่เขาเรียกว่าความรัก เอาละ เคลียร์กันเองแล้วกันนะ อ๋อ
ค่ะ
นี่บัตร ก็ 7-Eleven ที่มาเลยน่าให้พี่ช่วยหา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม นี่ ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า
ไม่นะ แมนแมนคุยกันน่ะ เธอไม่ต้องรู้ก็ได้
อืมหรอ
อ๋อแล้วไอ้คอนเสิร์ตนี่เธอจะไปดูใครอ่ะ
ไม่รู้จริงๆหรอ นี่
ถ้าไอ้แดนมันทำได้เนี่ย พี่ก็ต้องทำได้ว่ะ
ทำอะไรอะพี่
อาหาร
อาหาร โหนี่พี่ราดหน้า พี่จะทำอาหารจริงๆเหรอ
เออ พุทธ เดี๋ยวพี่ยืมครัวหน่อยนะ ไอโชว์ เดี๋ยวแกถ่ายคลิป ส่วนพี่ กำลังจะดัง ฉันจะดังฉันจะดังฉันจะดัง <laughs> ตะแดน
โอ้ย
โหพี่ อันนี้อาหารนะเนี่ย ผมว่ากินเข้าไปมีตายอ่ะ
ไอ้พุทธ ปากแกนี่มันสมก็เป็นน้องยายลอยแก้วจริงๆเลย ไอ้โชว์
ฮะ ผมไม่กินนะพี่
ยังไม่ได้บอกให้กินเลยบอกให้อัพคลิป
อ๋อได้ดิ
หลังจากนั้นเนี่ย เราก็เพียงแค่รอคอมเมนต์ที่หลั่งไหลเข้ามาชื่นชมพี่ <laughs>
น่ารักอ่ะ น่ากินจัง คนทำนะอีอีอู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 อีอี
ไหนไหนไหน
โอ้ยโอ้ยน่ารักน่ารักอยู่แล้ว
นี่ไอโช
นะ
จะตีเหล็กอะนะ มันจะต้องตีตอนร้อนๆเว้ย พี่อะจะทำคลิปเพิ่ม กระหน่ำความน่ารักออกไปกระชากหัวใจสาวๆ ฟุต มีของอะไรเหลือๆในครัวอีกไหม มาช่วยพี่สิ พี่จะแจกจ่ายความน่ารักของพี่ให้สาวๆเพิ่มเติมอีกเผื่อเขาอยากได้
ครับ
เร็ว
เอาพี่
เดี๋ยวพุทธเอาหัวหอมนะเดี๋ยวพี่เอาอะไรแบบนี้
โชคดีนะ
หัวหอม ยังเคยไปพี่